Now you're going to die.
สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่รายการ เอ็น ดี ซี อี Special Edition Gaming นะครับอยู่ผมแนวบ้านนะวันนี้นะครับก็จะมา cast Game INSANIDADE เดดเดดทุยไม่รู้ไม่ชื่อจำชื่อ Game ไม่ได้นะชื่อชื่อ Game ผมอ่านไม่ออกนะครับโอเคครับก็ Game นี้ก็ถูกสร้างโดยชาวโปรตุเกสหรือไม่ก็สเปนนะครับก็ผมก็ไม่แน่ใจสองประเทศนี้แน่นอนนะครับ โอเคครับก็เราได้รับบทเป็นชายคนหนึ่งนะที่เรามาที่โรงพยาบาลบ้านะครับไม่รู้มาทำไมครับสงสัยมันจะบ้าคนนะครับทุย โอเคครับ ผมเคยเล่นกันนึงนะแต่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับแต่ว่า แต่ว่าผมรู้นะว่ากุญแจซ่อนอยู่ไหนนะครับ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เนี่ยกุญแจ โอเค อาจมืดหน่อยนะข้างนอก วิ่งไงวะ วิ่งไงวะ เฮ้ยวิ่งไง มีเสียงหมาหอนด้วย โอ้โหจะเห่าทำไมเนี่ยหมาเห่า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 เช็คได้ทุย โอเคครับอะไรนะ ซานโตริโอ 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 รีฟูกิโอดาสอานิโจสไม่รู้ภาษาอะไรนะครับ น่าจะเป็นพวกสเปนโปรตุเกสอะไรพวกเนี้ยนะประมาณนั้นนะ ก็กราฟิก Game ใช้ได้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมกนะครับ โอเคครับเข้ามาข้างในแล้ว คอยเอสตานโอพาลาวัน โฟโทโดโมโดไม่ทำเนียภาษาเกาหลี <laughs> ในวิโจไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะ โอ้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  เฮ้ เฮ้ นาย อย่าเล่นดิ โอ้โอ้ โอ้ย อืมประสาทจะแดง โอ้ ไฟเป็นนี้อะไรเนี่ย โอเคครับ อ่ะเหี้ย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 พ่อพ่อพ่อมึงตายพ่อมึงตายเหี้ยพ่อมึงตาย What the fuck? Oh my god. โอ้อ้าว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 เป็นเชี่ยอะไร เฮ้หมอ คุณใช่ป่ะที่เป็นคนที่มารักษาผมอ่ะ ผมเออคือว่าเป็นแคนดิเดตและสุดท้ายนะทุย หมอคุยกับผมด้วย หมอ เฮ้หมอมึงได้ยินกูเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย you What's up guy Welcome to เอส ดี ซี ทุย เฮ้ย you อ้าว หมอ เพื่ออ้าว อ้าว มึงฆ่ากูทำไมอ้าว อ้าว อ้าว What the fuck อ้าว อ้าว งงงงนะสิควาย อ้าวแล้วแล้ว ใครมาเล่นไลน์เดี๋ยวนี้วะทุยไม่ใช่ละ อ้าวเสียงโทรศัพท์เรานะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ้าว โอเค โอเคครับหยิบโทรศัพท์มา ว้า สุดยอด Samsung Galaxy Y ทุยไม่ใช่ละ อ๋อ กดคลิกเมาส์นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อเป็นการเปิดปิดไฟนะครับ โอเคครับ อ๋อโนเกียนะครับ โอเคครับ เอา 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 เอาเฮ้ย มีใครเปิดประตูให้กูวะ เมนเดส โคโม อู วิมพาลา เนส เปโต อู อูหนับไม่กูอ่านเหี้ยอะไรมึงเนี่ย โอเคครับฮ่า ฮ่า อะไร For favor manter is logo lempo ภาษาเหี้ยเลยนะ โอเคครับ อันนี้คือรูปเมียเรานะ เมียจ๋าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอ่ะ หัวใจเต้นอีกนะ นี่มันห้องเลยนะ หัวใจเราเต้นเร็วมากเลยอ่ะ มึงกลัว โอ้โห โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god what the fuck ไอ้เหี้ย แกคิดว่าแกเป็นใคร แกคิดว่าแกเป็นใคร เมียจ๋า ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เมียจ๋า จูบที่ช่วยไม่ใช่หรอก โอ้ย กูเสียว กูเสียว สต็อปแป๊บครับเดี๋ยวมา โอเคครับ เฮ้ย ไปทำใจแป๊บนึงครับ ขนาดไม่ใช่ Game เอาลานนะเว้ย กูยังหลอนขนาดนี้เลยครับ ขนาดเทเลทับปี้กูยังไม่หลอนเลยครับ อ๋อ เอออะไรอะไรเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ขึ้นอะไร โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงวะ ใครมาเคาะประตู พี่มึงตายเหรอ หายแล้ว What the fuck หัวใจมึงจะเต้นอะไรตั้งนานเนี่ย มือสั่น คิดถึงเมีย ไม่บอกกู โอ้ โอ้ อ๋อ เนี่ยคือกำลังใจ เมียจ๋า ผมขอนอกใจสักนิดนะ โอ้ โอ้ my god อ่า อ่า เฮ้ย มาต่อเลยครับ โอ้ย เมื่อกี้กำลัง เออ เงียบนะเงียบมาก อะไรครับ ต้องการกุญแจไม่บอกครับ เดี๋ยวไปหาครับ ไหนกุญแจวะ เอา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 เป็นที่อะไรเอากลับอยู่ที่เดิมไป ฮะเฮ้ย เฮ้ย ทะลึ่งนะ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ อย่ามาทะลึ่งกับกู แม่งประตูเพิ่งปิดเมื่อกี้นะครับ โอ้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  ปิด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 ก่อนปิดก่อนปิดก่อน อย่ามาทะลึ่งกับกู อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ อย่ามาทะลึ่งอ้าว What the fuck อ้าว ไปไงครับ Oh my god Oh my god ผมผมขอจบคลิปไว้ทีนะครับ ผมจะไม่เล่นนะครับ จะเล่นไม่จบด้วยครับ โอ้โห มาถึงตาย โอ้โหภาษากูจะแดก โอ้ยับก็ขอฝากเลยนะสกายด้วยนะครับครับ เดี๋ยวสำหรับใครอยากได้ยินเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้นะครับคุณเคยครับ ก็อย่าลืมนะเล่นแล้วประสาทแดกแน่นอนครับโอเคครับงั้นขอจบไว้เพียงครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Escape. We won't hear a word they say. They don't know us anyway. Watch it burn, let it die. 'Cause we are finally free.